ทางรัฐบาลเองค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ให้ความช่วยเหลือรัฐบาลจะเร่งเยียวยาประชาชนนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้ไปเป็นประธานการประชุมเตรียมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือว่าสปภ.คณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มและจัดตั้งศูนย์สนับสนุนการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลโดยมีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรวมทั้งปลัดกระทรวงแล้วก็อธิบดีกรมต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมประชุมกันด้วยค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวในการประชุมช่วงต้นถึงสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมาว่าหลังจากเดินทางไปอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายได้ไปพูดคุยกับประชาชนและได้รับรายงานจากบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ถึงปัญหาและการเข้าไปดูแลโดยขอบคุณประชาชนที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายแม้เจอกับปัญหาอุทกภัยที่หนักหนาแต่ทุกคนยังมีรอยยิ้มและมีกำลังใจที่ดีขอให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งจิตอาสามูลนิธิต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือเป็นจำนวนมากรวมทั้งหน่วยงานความมั่นคงที่เข้าดูแลพื้นที่ก่อนหน้านี้ส่วนเรื่องการกู้ภัยได้จัดหาแหล่งที่อยู่ให้กับประชาชนชั่วคราวขณะที่การเตือนภัยและมาตรการเยียวยาเร่งด่วนอยากให้เร่งเยียวยาให้ตรงจุดและต้องซักซ้อมในเรื่องของการเตือนภัยให้ดีต้องพิจารณาเรื่อง cell broadcast ให้การเตือนภัยเกิดผลอย่างจริงจังซึ่งรายละเอียดจะให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้รายงานอันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงต้นของการประชุมเมื่อวานนี้นะคะ ทางนี้ค่ะทางการประชุมเมื่อวานนี้ก็มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้อำนวยการร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยมีปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเลขานุการเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
ครับ